เลโอนาร์โด ดาวินชีเป็นชาวอิตาลี เป็นอัจฉริยบุคคลที่มีความสามารถหลายด้าน คือ สถาปนิกแบบเรเนซองส์ นักดนตรี นักกายวิภาคศาสตร์ นักประดิษฐ์ วิศวกร ประติมากร นักเรขาคณิต นักวาดภาพ นักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ ด้วยความที่มีจิตวิญญาณรักในศาสตร์หลายแขนง ทำให้เขากลายเป็นบุคคลสำคัญของโลก ปู่ของเลโอนาร์โดบันทึกไว้ว่า เขาเกิดเมื่อเวลา สี่ทุ่มครึ่ง วันเสาร์ที่ 15 เมษายน พ.ศ. 1995 ตรงกับสมัยพระบรมไตรโลกนาถ มารดาของเขาชื่อแคทเธอรีนา เป็นหญิงชาวนาจากอันชิอาโน หมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองดาวินชี อยู่ห่างจากเมืองฟลอเรนซ์ประมาณ 64 กิโลเมตร บิดาของเขาชื่อเปียโร ดาวินชี เป็นนักบัญชีและเจ้าหน้าที่ทะเบียนเอกสารที่ร่ำรวยของนครฟลอเรนซ์ ซึ่งมิได้สมรสกับมารดาของเขา หนูน้อยเลโอนาร์โดถูกแยกจากมารดาเมื่อวัย 5 ขวบ และได้รับการเลี้ยงดูในบ้านของคุณปู่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทะเบียนเอกสารด้วยเช่นกัน เนื่องจากเด็กๆที่เกิดโดยพ่อแม่มิได้ทำการสมรส จะขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสมาคมอาชีพทะเบียนเอกสาร เลโอนาร์โดจึงหมดสิทธิ์ที่จะตามรอยเท้าของบิดาและคุณปู่ ไม่อย่างนั้นเขาอาจได้เป็นนักบัญชีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปแล้วก็ได้ เขาโชคดีเมื่อถูกส่งไปเป็นลูกมือฝึกหัดในหอศิลป์ของประติมากรและศิลปินวาดภาพนามว่า อันเดรอา เดลเวรอคคิโอ ชื่อของเวรอคคิโอแปลจากภาษาอิตาลีว่า ตาแหลม ตาที่เที่ยงตรงแท้จริง เป็นชื่อที่แสดงถึงการยอมรับในผลงานของเขา แสดงให้เห็นถึงความหยั่งรู้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นชื่อที่เหมาะสมสำหรับการเป็นครู จิตรกรรมภาพแรกที่ทราบว่าเป็นฝีมือของดาวินชีคือ รูปทูตสวรรค์และทิวทัศน์ ที่อยู่ตรงมุมซ้ายล่างในภาพจิตรกรรมของเวรอคคิโอที่ชื่อ พิธีล้างบาปของพระคริสต์ จอร์จิโอ วาซารี ผู้เขียนเรื่องราวของศิลปินบันทึกไว้ว่า เมื่อเวรอคคิโอเห็นผลงานของศิษย์ที่มีความละเอียดอ่อนงดงาม และมีคุณลักษณะอย่างเทพเจ้า เขาถึงกับสาบานว่าจะไม่วาดภาพอีกเลย แม้ฟังดูรู้สึกเหมือนการอ่อนน้อมถ่อมตน หรือหมดหวังกับข้อจำกัดของตนเอง แต่เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าเวรอคคิโอตัดสินใจเชิงธุรกิจ ที่จะมอบหมายงานด้านจิตรกรรมให้กับลูกมือฝึกหัดที่มีพรสวรรค์ของเขา เพื่อที่เขาจะได้ทุ่มความสามารถไปที่การสร้างงานประติมากรรมที่ได้รับประโยชน์ตอบแทนมากกว่า เซิร์ก บรามลีย์ ผู้เขียนชีวประวัติดาวินชี เสนอความเห็นเรื่องความแตกต่างระหว่างดาวินชีสมัยหนุ่มกับครูของเขาว่า เมื่อนำภาพพระคริสต์รับศีลล้างบาปมาเอ็กซเรย์ดู จะเห็นความแตกต่างระหว่างเทคนิคของเลโอนาร์โดกับเวรอคคิโออย่างเห็นได้ชัด ฝ่ายครูนั้นยังคงทิ้งร่องรอยนูนของเส้นรอบขอบภาพไว้ด้วยตะกั่วสีขาว ซึ่งจะปิดกั้นไม่ให้รังสี X ทะลุผ่านไปได้ และเห็นได้ชัดว่า เลโอนาร์โดแต้มเติมด้วยสีบางๆ ไม่ผสมสีขาว วิธีของเขานั้นนุ่มนวลและไหลลื่นดี ไม่ทิ้งรอยตวัดพู่กันไว้ให้เห็นเลย รังสี X สามารถทะลุผ่านส่วนที่เขาวาดไปได้ ใบหน้าของเทวดาที่ออกมาว่างเปล่า ราวกับเขาได้สร้างสรรค์เทวดาขึ้นมาจริงๆ ความสามารถที่เกินวัยของเลโอนาร์โดได้ดึงดูดความสนใจของลอเรนโซ เดอเมดิชี องค์อุปถัมภ์ของเวรอคคิโอ เลโอนาร์โดจึงได้มาอยู่ในหมู่ของนักปรัชญา นักคณิตศาสตร์และศิลปิน ที่ได้รับการบ่มเพาะโดยลอเรนโซ มีหลักฐานบางอย่างบ่งชี้ว่า ระหว่างที่เป็นลูกมือฝึกหัดอยู่นั้น หนุ่มน้อยเลโอนาร์โดพักอาศัยอยู่ในบ้านของตระกูลเมดิชี หลังฝึกงานอยู่กับเวรอคคิโอเป็นเวลา 6 ปี เลโอนาร์โดก็มาอยู่กับสมาคมเซนต์ลุค ซึ่งเป็นสมาคมอาชีพของเภสัชกร แพทย์และศิลปิน เป็นไปได้ว่าเขาใช้โอกาสที่ได้มาอยู่กับสมาคม ศึกษาค้นคว้าด้านกายวิภาคอย่างลึกซึ้ง เลโอนาร์โดได้ฝากฝีมืออันยอดเยี่ยมด้านกายวิภาคในช่วงเวลานี้ไว้ โดยการวาดภาพเซนต์เจโรมี ซึ่งปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่หอศิลปะวาติกัน และภาพจิตรกรรมที่ชื่อ Annunciation ซึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อุฟฟิซี เราสามารถจินตนาการเห็นภาพเลโอนาร์โดในช่วงปลายวัยรุ่น และช่วงต้นอายุ 20 เดินทอดน่องไปตามถนนในนครฟลอเรนซ์ ในชุดผ้าไหมยาวคลุมขา ผมสีทองออกน้ำตาลปนแดงเป็นลอนสลวยประบ่า บนเสื้อคลุมผ้ากำมะหยี่สีกุหลาบ วาซารีเยินยอไว้ว่า ความสง่าผ่าเผยของรูปร่างและหน้าตาที่หล่อเหลาเป็นอย่างมาก สะกดให้คนที่เป็นทุกข์อยู่ลืมทุกข์ไปได้ การที่เลโอนาร์โดมีชื่อเสียงในด้านความสง่าผ่าเผยของเรือนกาย ความหล่อเหลา และความสามารถในฐานะนักเล่านิทาน นักพูดขบขัน นักแสดงกล และนักดนตรี จึงเป็นไปได้ว่าเขาคงใช้เวลาในวัยหนุ่มสนุกสนานกับชีวิต แต่ช่วงเวลาแห่งความหฤหรรษ์ได้สิ้นสุดลงอย่างกะทันหัน ก่อนที่เขาจะมีอายุครบ 24 ปีเพียงไม่กี่วัน เมื่อเขาถูกจับและถูกนำตัวไปปรากฏต่อหน้าคณะกรรมการรัฐบาลนครฟลอเรนซ์ เพื่อแก้ข้อกล่าวหาว่ากามวิตถาร เราสามารถจินตนาการถึงผลกระทบอันเจ็บปวดที่เขาได้รับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ที่ถูกกล่าวหาในสิ่งที่ถือว่าเป็นอาชญากรรมในเวลานั้น และมีโทษจำคุก ดังที่เขาบันทึกไว้ว่า ยิ่งคิดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ทุกข์อย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าข้อกล่าวหาจะตกไปในที่สุดเพราะขาดหลักฐาน แต่เหตุนี้นำไปสู่การจากลานครฟลอเรนซ์ อย่างไรก็ตาม เขายังรับงานอีกหลายงานในช่วง 2-3 ปีถัดมา รวมทั้งงานจากรัฐบาลนครฟลอเรนซ์ที่มีบ้างเล็กน้อย ผลงานของเขาในช่วงเวลานี้ที่สำคัญที่สุดได้แก่ ภาพจิตรกรรม กษัตริย์เมจีถวายสักการะบูชาพระบุตร ในปีพ.ศ. 2025 เลโอนาร์โดย้ายไปอยู่ที่เมืองมิลาน ทำงานภายใต้การอุปถัมภ์ของลุดวิโก สฟอร์ซา เลโอนาร์โดได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่ชื่อ อาหารค่ำมื้อสุดท้าย ซึ่งวาดบนผนังโบสถ์ซานตามาเรีย เป็นภาพที่มีพลังอย่างน่าพิศวง ในภาพอาหารค่ำมื้อสุดท้าย พระเยซูคริสต์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงกลางโต๊ะสงบนิ่ง ไม่มีทีท่าหวั่นไหว ขณะที่บรรดาพระสาวกเอะอะโกลาหลกันอยู่รอบพระองค์ การจัดวางองค์ประกอบภาพที่สมบูรณ์ทางเรขาคณิต พระสาวกที่สมดุลกันทั้งทางด้านซ้ายและขวา บนและล่าง เลโอนาร์โดได้ทำให้ภาพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนมีชีวิตสมจริงขึ้น ความสงบเยือกเย็นของพระเยซูคริสต์ที่ถ่ายทอดโดยฝีมืออันยอดเยี่ยมของเลโอนาร์โด ซึ่งขัดแย้งกับอารมณ์ของผู้คนที่อยู่รายล้อม และความสับสนที่เกิดขึ้นในขณะนั้น หาที่เปรียบมิได้ในประวัติศาสตร์ศิลปะ ถึงแม้ว่าภาพจิตรกรรมนี้จะมีสภาพที่ชำรุดลง ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการบูรณะ แต่กระนั้น ภาพจิตรกรรมชิ้นนี้ยังคงเป็น หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของอัจฉริยภาพของมนุษย์ ตามคำกล่าวของ E.H. กอบริช นักประวัติศาสตร์ศิลปะ เมื่อเขาว่างเว้นจากงานในราชสำนักของลุดวิโก หรือมิได้สร้างสรรค์ภาพจิตรกรรมอันลึกซึ้ง เลโอนาร์โดจะหมกมุ่นอยู่กับการศึกษากายวิภาค ดาราศาสตร์ พฤกษศาสตร์ ธรณีวิทยา การบิน ภูมิศาสตร์ และแผนการสร้างสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมทางการทหาร เขายังได้รับมอบหมายงานที่สำคัญจากลุดวิโก ในการสร้างอนุสาวรีย์ทรงม้า เพื่อเป็นเกียรติยศแก่ฟรานซิสโก สฟอร์ซา พระบิดาของเขา ซึ่งเป็นดยุคคนก่อนของนครมิลาน หลังจากที่ได้ศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดเกี่ยวกับกายวิภาคและการเคลื่อนไหวของม้า ดาวินชีได้ร่างแผนการเพื่อจะสร้างสิ่งที่นักวิจารณ์ศิลปะเห็นพ้องต้องกันว่า อาจจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมา หลังจากใช้เวลาทำงานมากกว่าทศวรรษ ดาวินชีได้สร้างแบบจำลองที่มีขนาดสูงกว่า 7 เมตร วาซารีบันทึกไว้ว่าไม่เคยมีสิ่งใดที่สวยงามยิ่งกว่าหรือล้ำเลิศไปกว่านี้เลย ดาวินชีได้คำนวณว่าการหล่อผลงานชิ้นเอกนี้ต้องใช้ทองสำริดถึง 80 ตัน โชคไม่ดีที่หาทองสำริดไม่ได้ เพราะขณะนั้นลุดวิโกต้องใช้ทองสำริดเพื่อสร้างปืนใหญ่ไว้ใช้ในการขับไล่ผู้รุกราน เขาล้มเหลว และในปีพ.ศ. 2042 ฝรั่งเศสก็มีชัยชนะเหนือมิลาน และขับไล่ตระกูลสฟอร์ซาออกไปลี้ภัย นับเป็นประวัติศาสตร์ที่ไร้วัฒนธรรมและป่าเถื่อน พวกมือธนูฝรั่งเศสได้ทำลายหุ่นจำลองม้า โดยใช้เป็นเป้าซ้อมยิงธนู ความปราชัยของลุดวิโกทำให้เลโอนาร์โดต้องขาดผู้อุปถัมภ์หรือที่พักพิง เขาออกเดินทางกลับไปนครฟลอเรนซ์ในปีพ.ศ. 2043 ปีพ.ศ. 2046 ดาวินชีได้วาดภาพเหมือนขึ้นมาหนึ่งภาพ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อโมนาลิซา คำว่าโมนาลิซานั้นได้ถูกตั้งขึ้นโดยจอร์จิโอ วาซารี ศิลปินและนักชีวประวัติชาวอิตาลี หลังจากดาวินชีได้เสียชีวิตลงไป 31 ปี ในหนังสือที่เขาตีพิมพ์บอกไว้ว่า ผู้ที่นั่งอยู่ในรูปโมนาลิซานั้นคือ ลิซา เกราดินี ภรรยาของฟรานเชสโก เดลโจกอนโด ขุนนางนักธุรกิจไหมผู้มั่งคั่งชาวเมืองฟลอเรนซ์ คำว่าโมนาในภาษาอิตาลีนั้น คือคำว่ามาดอนน่า หมายถึงคุณผู้หญิง My Lady หรือมาดามในภาษาอังกฤษ ดังนั้นความหมายของชื่อนั้นก็คือมาดามลิซ่า โมนาลิซาคือผู้ที่จะคงอยู่ตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของภาพเขียนที่ดูลึกลับและมีชื่อเสียงที่สุด ดาวินชีได้นำภาพเขียนนี้ติดตัวไปด้วยเมื่อกลับสู่นครมิลาน การกลับมาครั้งนี้ของเขาได้รับราชการกับอุปราชของพระเจ้าหลุยส์ที่ 12 แห่งฝรั่งเศสนามว่าชาร์ลส์ อัมบัวส ระหว่างที่เขาพำนักอยู่ในมิลานเป็นครั้งที่สองนี้ ดาวินชีได้พุ่งความสนใจไปศึกษาเรื่องกายวิภาคเรขาคณิต ไฮดรอลิกส์ และการบิน ขณะเดียวกันก็ออกแบบและตกแต่งพระราชวัง เตรียมแผนงานสร้างอนุสาวรีย์ และขุดคลองให้กับองค์อุปถัมภ์ พ.ศ. 2055 บุตรของลุดวิโกนามว่าแม็กซิมิเลียน สามารถขับไล่ฝรั่งเศสให้พ้นไปจากนครมิลานได้สำเร็จ และขึ้นครองอำนาจในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนจะถูกโค่นล้มไป ดาวินชีต้องหลบหนีไปอยู่กรุงโรม เพื่อขอความอุปถัมภ์จากพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ที่มาจากตระกูลเมดิชี นามว่าลีโอที่ 10 ซึ่งน้องชายของพระองค์เป็นผู้จัดแจงให้ดาวินชีได้รับเงินค่าจ้าง และพำนักอยู่ในวาติกัน แม้ว่าพระสันตะปาปาจะเป็นผู้ที่รักศิลปะ แต่พระองค์ก็ทรงยุ่งอยู่กับงานที่ได้มอบหมายให้มิเกลันเจโลและราฟาเอล เกินกว่าที่จะให้ความสนใจกับดาวินชีในวัย 60 ปี ดาวินชีแทบจะไม่ได้จับพู่กันเลยในช่วงเวลานี้ ส่วนใหญ่จะทุ่มเทความสนใจกับการศึกษาทางกายวิภาค ทัศนศาสตร์ และเรขาคณิต อย่างไรก็ตาม เขาได้พบกับราฟาเอล และมีอิทธิพลอย่างสูงต่อศิลปินหนุ่มคนนี้ การสนับสนุนที่ได้รับอย่างกระท่อนกระแท่นจากวาติกัน หมดสิ้นไปพร้อมกับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์อุปถัมภ์ เมื่อปีพ.ศ. 2059 ดังที่ดาวินชีบันทึกไว้ก่อนออกเดินทางจากกรุงโรมอย่างผิดหวังว่า ตระกูลเมดิชีปั้นฉันขึ้นมาแล้วก็ทำลายทิ้ง เลโอนาร์โดพร้อมขบวนเล็กๆของสานุศิษย์และผู้ช่วย ออกเดินทางผ่านมิลานไปยังเมืองอัมบัวส์ที่อยู่ในหุบเขาลัว เขาตั้งใจไว้ว่าจะไม่กลับคืนสู่แผ่นดินที่เขาเกิดอีกเลย ในช่วงบั้นปลายของชีวิต เลโอนาร์โดได้รับการอุปถัมภ์จาก พระเจ้าฟรองซัวส์ที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส แม้ว่าดาวินชีจะมีผู้อุปถัมภ์และผู้ที่ชื่นชมเขามากมายตลอดชีวิต แต่กษัตริย์ฝรั่งเศส อาจเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดให้การยอมรับ และชื่นชมในอัจฉริยภาพ อันเป็นคุณลักษณะเฉพาะของดาวินชี พระเจ้าฟรองซัวส์ ทรงประทานคฤหาสน์อันสวยงาม ให้เงินเดือนค่าจ้างอย่างสูง และให้อิสระในการคิดและทำงานตามความพอใจ แม้ว่าตำแหน่งที่เป็นทางการของเขาคือศิลปินวาดภาพ วิศวกร และสถาปนิกแห่งราชสำนัก แต่ภารกิจหลักของดาวินชีคือ สนทนา วิเคราะห์ และถกปรัชญากับองค์กษัตริย์ ตามบันทึกของ เบนเวนูโต เซลินี พระเจ้าฟรองซัวทรงยืนยันว่า ไม่เคยมีมนุษย์คนใดในโลก ที่มีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆอย่างมากมายเท่าเลโอนาร์โด และมิใช่เฉพาะในด้านประติมากรรม จิตรกรรมและสถาปัตยกรรมเท่านั้น เขายังเป็นนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งอีกด้วย ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระเจ้าฟรองซัวส์ ดาวินชีบากบั่นศึกษาอย่างไม่ย่อท้อ แต่เวลาก็เหลือน้อยลงทุกที การที่ต้องหลบลี้หนีภัยเป็นเวลาหลายปี ดูดกลืนพลังชีวิตของเขาไป นอกจากนี้การป่วยเป็นอัมพาตอย่างรุนแรง ทำให้แขนข้างขวาของเขาใช้การไม่ได้ เลโอนาร์โดประจักษ์แล้วว่า เขาคงจะลาโลกไปโดยไม่สามารถทำฝันของเขาให้เป็นจริง ในการบูรณาการความรู้ทั้งหลายเข้าไว้ด้วยกัน ในช่วงท้ายของชีวิต ซึ่งก็เหมือนกับชีวิตส่วนใหญ่ของเขาที่ถูกปกคลุมอยู่ในความลี้ลับ ครั้งหนึ่ง เขาเขียนไว้ว่า เหมือนกับการทำดี ย่อมหลับฝันดี เช่นเดียวกับชีวิต ถ้าใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข เมื่อถึงเวลาตาย ก็จะตายอย่างสงบสุข เขายังได้บันทึกไว้ด้วยว่า ความอาวรณ์อย่างยิ่ง ที่วิญญาณจะละจากร่าง และความโทมนัสนั้นมิใช่ไร้สาเหตุ เลโอนาร์โดถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้ 67 ปี ในวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2062 วาซารีบันทึกไว้ว่า ดาวินชีเฝ้าสังเกตและพรรณนารายละเอียดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ถึงความป่วยไข้ของเขา และอาการของโรคขณะสิ้นลมหายใจ แม้อยู่ในเสี้ยวขณะของความตาย ยังทำการเรียนรู้และศึกษาตามกระบวนการของเขาอย่างต่อเนื่อง ผลงานของดาวินชี ในฐานะศิลปินได้เปลี่ยนทิศทางของศิลปะ เขาเป็นศิลปินตะวันตกคนแรกที่ใช้ทิวทัศน์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของภาพ เขาเป็นผู้บุกเบิกใช้สีน้ำมัน และการใช้หลักทัศนียภาพวิทยา การใช้แสงและเงาหรือค่าต่างแสง การเขียนแบบที่ไม่เน้นเส้นรอบนอกให้คมชัด แต่เขียนให้สัมพันธ์กลมกลืนกับพื้นหลัง และกรรมวิธีที่สร้างสรรค์และมีอิทธิพลอีกหลายวิธี ภาพจิตรกรรมโมนาลิซาและภาพอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของเลโอนาร์โด ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถึงแม้ว่าภาพจิตรกรรมของเขาจะมีจำนวนเพียงเล็กน้อย แต่ภาพวาดลายเส้นกลับมีมากมายและงดงามไม่แพ้กัน เช่นเดียวกับภาพโมนาลิซาคือ ภาพ Canon of Proportion ได้กลายเป็นภาพที่คุ้นตาคนไปทั่วโลก ภาพที่เขาทดลองวาดเพื่อศึกษาก่อนที่จะวาดภาพ แม่พระและเซนต์แอน และภาพศีรษะของบรรดาสาวกของพระเยซูคริสต์สำหรับภาพอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ตลอดจนภาพลายเส้นดอกไม้ กายวิภาคม้า การบิน และกระแสน้ำไหล ไม่มีใครเปรียบเทียบได้ ดาวินชีมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะสถาปนิกและประติมากรด้วยเช่นกัน ผลงานทางสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่จะจำกัดอยู่ที่เรื่องหลักการทั่วไปของการออกแบบ แม้ว่าเขาจะให้คำปรึกษาแนะนำแก่โครงการที่มีประโยชน์อีกหลายโครงการ รวมทั้งโบสถ์ในนครมิลานและปาเวีย นักวิชาการต่างเห็นพ้องว่า ประติมากรรมเท่าที่ยังเหลืออยู่ และเป็นฝีมือของบรมครูอย่างแน่นอนนั้น คือผลงานที่เป็นทองสำริดจำนวน3ชิ้น ที่อยู่บนประตูทางเหนือของสถานที่ทำพิธีบัพติสในนครฟลอเรนซ์ ดาวินชีในฐานะนักประดิษฐ์ เขาได้วางแผนสร้างเครื่องจักรกลที่บินได้ เฮลิคอปเตอร์ ร่มชูชีพ และสิ่งที่น่าพิศวงอีกมากมายหลายอย่าง รวมทั้งบันไดที่เลื่อนเข้าออกได้ ซึ่งยังคงใช้โดยนักผจญเพลิงในปัจจุบัน เกียร์3จังหวะ เครื่องตัดด้าย จักรยาน ประแจ ท่อระบายอากาศสำหรับดำน้ำ แม่แรงไฮดรอลิกส์ เวทีที่หมุนได้เวทีแรกของโลก ประตูน้ำสำหรับระบบคลองส่งน้ำ ล้อทดน้ำแนวนอน เฟอร์นิเจอร์พับได้ เครื่องบดคั้นน้ำมันมะกอก เครื่องดนตรีที่เล่นโดยอัตโนมัติ นาฬิกาปลุกที่ใช้พลังน้ำ เก้าอี้ที่ช่วยในการรักษาโรค และปั้นจั่นสำหรับลอกคูคลอง ยิ่งไปกว่านั้น เลโอนาร์โดสมควรได้รับเกียรติในฐานะเป็นผู้บุกเบิกความคิดที่เกี่ยวกับการใช้เครื่องจักรแทนการใช้แรงงานคน เขาออกแบบเครื่องกลจำนวนมากที่สามารถประหยัดแรงงานและเพิ่มผลผลิต แม้ว่าบางอย่างออกจะฝันเฟื่องและปฏิบัติไม่ได้ในยุคนั้น แต่อีกหลายๆอย่าง เช่นเครื่องทอผ้าของเขา ก็เป็นต้นเค้าแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม ในฐานะวิศวกรทางการทหาร เขาวางแผนสร้างอาวุธที่ได้มีการนำมาใช้ในอีก 400 ปีต่อมา รวมทั้งรถถังหุ้มเกราะ ปืนกล ปืนครก จรวดนำวิถี และเรือดำน้ำ เลโอนาร์โดในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันทางวิชาการค่อนข้างมาก นักวิชาการบางคนเสนอแนะว่า ถ้าเลโอนาร์โดจัดระเบียบความคิดทางวิทยาศาสตร์ของเขา และพิมพ์มัน เขาอาจจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ ทางกายวิภาค เขาบุกเบิกวิชากายวิภาคเปรียบเทียบสมัยใหม่ เขาเป็นคนแรกที่วาดภาพส่วนต่างๆของร่างกายในแบบรูปตัด เขาวาดภาพที่แสดงภาพของมนุษย์และม้าที่มีรายละเอียดมากที่สุด และครอบคลุมกว้างขวาง เขาทำการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในเรื่องที่เกี่ยวกับทารกในครรภ์ เขาเป็นคนแรกที่สร้างรูปลักษณะของสมองและช่องหัวใจ ทางพฤกษศาสตร์ เขาบุกเบิกวิชาพฤกษศาสตร์สมัยใหม่ พรรณนาถึงแรงดึงดูดโน้มถ่วงของโลกที่มีต่อพืชบางชนิด และการดึงดูดพืชเข้าหาดวงจันทร์ เขาสังเกตว่าอายุของต้นไม้เท่ากับจำนวนวงแหวนของลำต้นที่มองด้วยภาพตัด เขาเป็นคนแรกที่พรรณนาถึงระบบการจัดระเบียบของใบไม้ของพืช ทางธรณีวิทยาและฟิสิกส์ เขาค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติของการเปลี่ยนไปเป็นฟอสซิลของซากพืชและสัตว์ และเป็นคนแรกที่ทำเอกสารสนับสนุนเกี่ยวกับการปรากฏการณ์ของการผุกร่อนของดิน ดังที่เขาเขียนไว้ว่า น้ำกัดเซาะภูเขาและไหลทับถมหุบเขาลำธาร การศึกษาทางฟิสิกส์ของเขานำไปสู่การกำเนิดของวิชาสมัยใหม่ที่เกี่ยวกับความกดของน้ำ ทัศนศาสตร์และกลศาสตร์ นักวิชาการส่วนมากยังเห็นพ้องว่า เลโอนาร์โด ดาวินชี ควรได้รับเกียรติสำหรับผลงานที่สำคัญในอีกหลายสาขา